ผู้ใหญ่มาแห่งทุ่งมาเมินตื่นเช้าก็เดินมาที่สภากาแฟ เจอเท้าจ่อยแย่งยื้อไทยรัฐเท้าย่อยเลยซัดหลังเท้าจ่อยเสียแอ ต่างคนต่างฟ้องผู้ใหญ่มาให้ตัดสินปัญหาเสียงจอกแจกจอแจ เกิดเห่าระหำอะไรกันแต่เช้าล่ะไอ้จ่อยไอ้หยอยฮะ
ข้าน่ะสนใจเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองไอ้จอยมันสนใจแต่เรื่องพวกผู้หญิงกล้าแพ้
อะไรวะกล้าพ่งกล้าแพ้เขาไม่เข้าใจ
โอ้เป็นผู้ใหญ่ได้ยังไงไม่ได้รู้เรื่องเลย
เอา
ก็กล้าแพ้มันก็แก้
เออรู้แล้วไอ้นี่ว่าถ้าเสียเลย
กวาดสายตามองไปที่หน้าสี่
มันเป็นยังไง
แล้วจะเห็น มันจะดูแต่หน้าสี่ที่เขามีผ้าโปเขาเลยโมโหทุบหลังสะอึกเลยแอบไป
อืม ข่าวบ้านเมืองมีว่ายังไงไอ้ย้อยอ่านไปข้าจะคอยฟังแก มีข่าวอะไรที่ว่าสำคัญจึงเถียงกันลั่นไปทั่วร้านกาแฟ เท่าย่อยรีบเปิดไทยรัฐท่าทางฮึดฮัดพวกอพยพที่เราจะแย่
ก็ไอ้พวกอพยพมันมาสมทบทุกเช้าเย็นไทยเราเห็นท่าจะแย่นะอะไรอะไรก็ขึ้นราคาข้าน่ะเป็นห่วงปวงประชาคงจะอดตายกันแน่ๆนี่ข่าวกรองนะผู้ใหญ่นะ
อืมถึงข่าวกรองก็ไม่ใช่ข่าวใหม่ขณะนี้ท่านผู้ใหญ่เขากำลังเริ่มแก้
ไอ้ข้าน่ะห่วงเชื้อชาติไทยกลัวจะไม่มีที่อาศัยเจ้าของเมืองไทยแท้ๆ
อืมเองดี ข่าวหน้าสีมีว่ายังไง ไอ้จ่อยว่าไปข้าก็จะคอยฟังแก ข่าวอะไรน่าสนใจนักหรือจึงได้แย่งยื้อหนังสือพิมพ์กันแท้ เท่าจ่อยชี้ให้ผู้ใหญ่ดูทำขนลุกสู้ปากจูยิ้มแต่
โธ่ผู้ใหญ่ข่าวหน้าอื่นหรือจะสู้หน้าสีผู้ใหญ่ดูดีๆจะซาบซึ้งดวงแดมีหนูสู้ซ่ามากล้าแพ้ให้เห็นข้าไม่สนใจพวกอพยพเพราะไม่เห็นมันกล้าแพ้
ไหนข้าดูมั่งสิ อืมดูหน้าสีมันเข้าท่านี่วะข่าวไอ้หยอยว่ามันหนักสมองข้าแท้
อ้าวเป็นงั้นไปผู้ใหญ่มา
ๆของดีนี่
นี่
ผู้เฒ่าหย่อยแยงผู้ใหญ่มามัวแต่สุซาปวงประชาจะแย่ อะไรอะไรก็ขึ้นราคาลองช่วยแก้ปัญหาอย่ามัวนั่งยิ้มแต่ ผู้ใหญ่มาแก้ขัดเคืองใจเฮ้ยไอ้จอยรีบไปตีเกราะสิไอ้แก พี่น้องชาวทุ่งหมาเมินที่รักข้าในนามผู้ใหญ่มา ที่ข้าตีกระทะเฮ้ยตีเกราะเรียกประชุมในวันนี้เพื่อขอความร่วมมือจากท่านในการช่วยเหลือรัฐบาลท่านว่าความคิดของเราดีไหม
แง่ดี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 ผู้ใหญ่ทำดีผู้ใหญ่คิดดี
แล้วท่านผู้ใหญ่จะให้เราช่วยเหลือยังไงล่ะครับ
ข้าจะขอบริจาคน้ำมันจากท่านสักคนละลิตรครึ่งลิตร
น้ำมันอะไรล่ะผู้ใหญ่
น้ำมันพรายว่ะ
น่ะหนักเข้าไปทางเล่นผีนั่นน่ะ
ไม่หรอกข้าจะเอาไปป้ายผู้หญิงวัยรุ่นมันเยอะแยะเหลือเกินสมัยเนี้ย
อือไปไปมามาผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่หัวงูดีๆนี่เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้านะหัวจิ้งเหลนเลย
อืมหนักก็หัวงูเข้าไปอีก